เอาดูลำไยดกๆนะครับพี่น้อง ลำไยลำไยนะจ๊ะ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาติและใบไม้นะครับพืชใบไม้และฮอร์โมนนะครับ มันมีรสชาติหวานนะครับพี่น้อง ลำไยนะครับ พามาดูสวนผลไม้ลำไยครับวันนี้ลำไยลำไย ลำไยลำไยนะครับ นอกจากลำไยก็แล้วก็มีนี่นะครับ มะม่วงหามะนาวโหด้วยนะครับ มะม่วงหามะนาวโหด้วยนะครับนอกจากลำไยแล้วครับ เต็มต้นเลยนะครับมะม่วงหามะนาวโหนะครับ ดูลำไยลำไยนะครับเป็นพวงนะครับเป็นพวง พวงนะครับพวงนี้ดกครับพวงนี้ ลำไยนะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะครับและฮอร์โมน ความหวานนะครับ นอกจากลำไยแล้วก็มีกระทกโลกด้วยนะครับพี่น้อง ทกโลกด้วยนะครับ ลำไยก็มีมะนาวด้วยนะครับ มะนาวด้วยนะครับดูลำไยนะครับลูกลำไยพวกนี้นะครับดกๆนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ควายทำใบไม้ใบหญ้านะครับ ให้มีรสหวานนะครับ ลำไยลำไยลำไย โอ้ลำไยนะครับดกๆนะครับลำไย ลำไยดกๆ ลำไยดกๆนะครับ ลำไยดกๆนะครับดกๆนะครับลำไยดกๆนะครับ พามาชมลำไยดกๆนะครับวันนี้ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับถูกใจแล้วกดติดตามไปเลยนะครับพี่น้อง พ่อสมชายคุณศรีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบอยู่ดีมีสุขนะครับ สำหรับคลิปลำไยนี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายด้วยนะครับผมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ